มาเลยค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ ป่น ผักดอง แซ่บหวานค่ะหวาน ค่ะ สวัสดีนะคะกินข้าวนะคะ นะคะ ฟักแมวฟักหวาน กินข้าวสองตายายนะคะ มาเนื้อค่ะ ป่น แซ่บหวานค่ะหวาน ป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู แซ่บๆค่ะ ผักต้ม ฟักแมว ค่ะ สวัสดีนะคะกินข้าวนะคะ ป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู แซ่บๆค่ะ ผักต้ม ฟักแมว มาค่ะกินข้าวนะคะกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะป่นปลาทูค่ะผักดองค่ะป่นปลาทูแซ่บๆ อร่อยมาก อร่อยมาก ป่น ผักดอง แซ่บหวานค่ะหวาน เดา ข้าวเหนียวร้อนๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นห้วย
ป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู แซ่บๆค่ะ ผักต้ม ฟักแมวเดา ข้าวเหนียวร้อนๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นห้วย
ป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู แซ่บๆค่ะ ผักต้ม ฟักแมว ป่น ผักดอง มาค่ะกินข้าวนะคะกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะป่นปลาทูค่ะผักดองค่ะป่นปลาทูแซ่บๆ เดา ข้าวเหนียวร้อนๆ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นห้วย
ค่ะ สวัสดีนะคะกินข้าวนะคะ ปลาทูใส่เห็ด นะคะ ฟักแมวฟักหวาน กินข้าวสองตายายนะคะ มาเนอะค่ะ ป่น แซ่บหวานค่ะหวาน ค่ะอร่อย มาเลยค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะปลาทูใส่เห็ด ป่น ผักดอง ค่ะ สวัสดีนะคะกินข้าวนะคะ กินข้าวสองตายายนะคะ มาเนอะค่ะ ป่น กินข้าวสองตายายนะคะ มาเนอะค่ะ ป่นค่ะอร่อย มาเลยค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ มาค่ะกินข้าวนะคะกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะป่นปลาทูค่ะผักดองค่ะป่นปลาทูแซ่บๆ ค่ะอร่อย มาเลยค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะค่ะ สวัสดีนะคะกินข้าวนะคะ ป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู แซ่บๆค่ะ ผักต้ม ฟักแมว เรา ข้าวเหนียวร้อนๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นว่า
เรา ข้าวเหนียวร้อนๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นว่า
มาค่ะกินข้าวนะคะกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะป่นปลาทูค่ะผักดองค่ะป่นปลาทูแซ่บๆเรา ข้าวเหนียวร้อนๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นว่า
ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก ปลาทูใส่เห็ด ปลาทูใส่เห็ด เรา ข้าวเหนียวร้อนๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เขาเห็นว่า
ปลาทูใส่เห็ด ป่นปลาทูนะคะป่นปลาทู แซ่บๆค่ะ ผักต้ม ฟักแมว ป่น ผักดอง ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ มาค่ะกินข้าวนะคะกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะป่นปลาทูค่ะผักดองค่ะป่นปลาทูแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ ป่น ผักดอง มาค่ะ กินข้าวนะคะ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ป่นปลาทูค่ะ ผักดองค่ะ ป่นปลาทูแซ่บๆ
ยิงไป ด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับ
แซ่บหวานค่ะหวาน
เลยครับลอยแล้ว
อร่อยมาก อร่อยมาก